ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณฟังไปติดตามเรื่องราวของขนมไทยครับคุณผู้ฟังครับเป็นขนมไทยที่ต้องบอกว่าโอ้ยถ้าพูดถึงที่จังหวัดเพชรบุรีนะคุณผู้ฟังนะ เรื่องแรกๆที่เราจะนึกถึงก็คือเรื่องราวของขนมครับหม้อแกงเอ่ยขนมหวานต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยแต่อีกหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาไม่แพ้กันก็คือลูกตาลครับคุณผู้ฟังครับลูกตาลนี่เขาทำขนมได้เยอะแยะทีเดียวเหมือนกันแล้วจากลูกตาลสดๆที่เขาต่อยอดไปแปรรูปเป็นลูกตาลลอยแก้วเป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหนี่ก็สร้างผลงานตามมาอีกไม่น้อยทีเดียวครับทั้งเรื่องของการแปรรูปลูกตาลแปรรูปอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ นี่วันนี้เราจะสนทนาเกี่ยวกับเรื่องราวของขนมไทยเรื่องราวของการแปรรูปลูกตาลด้วยครับคุยกับเจ้าของร้านบ้านขนมไทยชื่นใจที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับคุณบุญรวมทองดีอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณบุญรวมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณบุญรวมแม่ถ้าพูดถึงเพชรบุรีนะหลายๆคนบอกว่าแม่มันต้องไปเที่ยวที่ไรสิ่งที่จะได้กลับมาเป็นของฝากเลยก็คือขนมหม้อแกง <laughs> แต่จริงๆคือเพชรบุรีเนี่ยขนมหวานเขาขึ้นชื่อลือชาเยอะแยะเหมือนกันแต่นอกจากนั้นอีกหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาไม่แพ้กันก็คือลูกตาล
ค่ะ
ลูกตาลนี่ทั้งทานสดทั้งน้ำตาลทั้งอะไรต่ออะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะที่ขึ้นชื่อลือชาเหมือนกันนะครับคุณบุญรวมต้องถามอย่างนี้ครับเริ่มต้นที่มาที่ไปยังไงมายังไงครับถึงมาทำเรื่องราวของขนมโดยเฉพาะขนมที่เราใช้ชื่อแบรนด์ว่าขนมไทยชื่นใจเนี่ยครับ
ค่ะก็ตัวดิฉันเองนะคะ ก็คือเป็นลูกเกิดของเพชรบุรีนะคะปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นคนเพชรบุรีทั้งหมด
อืม อ่า
แล้วก็มีความรักในถิ่นกำเนิดอะค่ะเพราะว่า
เขาเรียกว่าลูกเมืองเพชร
ต้นตาลใช่ค่ะลูกของเมืองเพชรเลย
ครับ
รักบ้านเกิดมากอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เห็นสิ่งที่ภูมิใจก็คือเรื่องของต้นตาล
<laughs> อ่า
ซึ่งนอกจากเป็นวิวทิวทัศน์เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนนึกถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้ว
ครับ อ่า
นะคะตัวดิฉันเองก็ยังแบบว่ามีความภาคภูมิใจอะค่ะที่แบบอยากจะนำขนมหรือว่าทำผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำมาจากลูกตาล
ครับ
ซึ่งเขาอะใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก
อืม
ก็คือก็เลยมีไอเดียที่แบบว่าจะเอามาทำยังไงให้ สินค้ามีคุณภาพดีๆเนี่ย
ครับ
ไปถึงมือผู้บริโภคทั่วถึง
อืม
นะคะแล้วก็มีได้ทั้งปีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าลูกตาลน่ะมันเป็นผลผลิตที่แบบมันจะออกเป็นช่วงฤดูกาล
อืม อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยเราจึงต้องแบบผลิตในช่วงของฤดูกาลแล้วก็เอามาแปรรูป
ครับ อืมอันนี้ผมเข้าใจว่าลูกตาลสดมีให้ทานตลอดทั้งปีจริงๆคือเป็นฤดูเหมือนกันนะ
เป็นฤดูค่ะถึงแม้ว่านอกฤดูกาลเนี่ยราคาเขาจะค่อนข้างสูงมากแล้วก็ได้ผลิตผลไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่อะค่ะ
อ๋อ ครับณวันนี้ต้นตาลที่เพชรบุรีหลายคนบอกว่ามันลดน้อยลงไปเยอะเหมือนกันนะคุณบุญรวม
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มมีลดน้อยลงเพราะเนื่องจากอาจจะด้วยเรื่องของ
มัน
เศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปจากพื้นที่ที่เคยเป็นทำนาทำไร่นะคะก็ถูกแปลงรูปเป็นอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อืมๆ ครับคือ
แต่ว่าชาวเพชรบุรีเองหรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายอะค่ะก็พยายามที่จะมีโครงการต่างๆนะคะเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนต้นตาลใช่ปลูกต้นตาลตามแหล่งชุมชนหรือว่าแหล่งที่สาธารณะ
อาๆมันต้องปลูกซ่อมกันแล้ว อืม ครับ
ที่พอจะมีพื้นที่ปลูกอย่างเงี้ยค่ะ
เออคือสมัยก่อนถ้าใครไปเพชรบุรีนะก็จะเห็นต้นตาลแบบสูงลิ่วมาโอ้โฮไกลๆเต็มไปหมดเลยนะแต่เดี๋ยวนี้น้อยลงเนาะอืม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้กลับมาที่บ้านขนมไทยพอเราเห็นอย่างเงี้ยแหละเราอยาก ส่งเสริมของดีของบ้านเราและลูกตาลด้วยขนมหวานด้วยอะไรต่ออะไรด้วยมันมาต่อยอดไปเรื่องราวของการแปรรูปเรื่องราวของลูกตาลเชื่อมลูกตาลอบแห้งไปเป็นไอศกรีมลูกตาลเป็นอะไรต่ออะไร ตรงนี้ไปได้ยังไงครับ
ค่ะก็เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวเองอะค่ะเคยเรียนด้านวิทยาศาสตร์การอาหารแล้วก็เคยทำงานโรงงานอุตสาหกรรม
อืม ครับ
นะคะก็ได้นำความรู้นำประสบการณ์ต่างๆพวกนั้นนะคะ
อืม
เอามาประยุกต์ใช้เพื่อที่ว่าทำยังไงเราจะให้สินค้าของเราเนี่ยค่ะมีส่งให้ผู้บริโภคทั้งปี
ครับ อืม
นะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ต่อยอดที่เราทำพอเราอะทำขึ้นมาเราก็ได้รับเขาเรียกว่าอะไร5ดาวนะคะส่งเข้าในเรื่องของ
อ๋อ อ๋อ
โอท็อปอะค่ะ
OTOP ใช่ไหมเราเป็น OTOP 5 ดาวด้วย
ใช่ค่ะเป็นสินค้าโอท็อป5 ดาวแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันเราก็รู้ว่าตัวลูกตาลเองอะค่ะเขามีความอร่อยมีความเป็นเอกลักษณ์เนี่ย
อา ครับ
มันสามารถนำไปต่อยอดอย่างอื่นเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดเช่นลูกตาลลอยแก้ว
อืม
นะคะก็อาจจะมีลูกตาลลอยแก้วในน้ำตาลสดในน้ำตาลทรายในน้ำใบเตยในน้ำอัญชันให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น
ครับ อืม
นะคะแล้วก็นำไปทำไอศกรีมลูกตาล
ครับ
เนาะใช้น้ำตาลโตนดของเมืองเพชรเรานะคะเพื่อชูความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ความหอมหวานอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆครับ อืมนี่มันก็เลยต่อยอดไปได้เยอะทีเดียวเหมือนกันและที่สำคัญคือเรายังเป็นคล้ายๆกับเป็นขายส่งด้วยเนาะคือจะมีลูกค้ามีร้านเบเกอรีมีโรงงานผลิตขนมอะไรเหล่าเนี้ยมารับวัตถุดิบจากเราที่ทั้งสดทั้งแปรรูปเอาไปต่อยอดกันได้อีกด้วยนะ
ค่ะ
ครับซึ่ง
ก็ เราก็ตั้งใจทำให้สินค้าของเมืองเพชรเราไม่เสียชื่อค่ะ
อืม
รักษาเรื่องของคุณภาพ
ครับ
ของความสดความสะอาดอะไรให้มันถูกหลักอะค่ะเพื่อผู้บริโภคกินแล้วจะได้ติดใจ
อาๆๆช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายๆกิจการประสบปัญหาได้รับผลกระทบของเราได้รับผลกระทบด้วยไหมครับ
ก็จะเอาจริงๆก็ได้รับนะคะเพราะว่าของเราอ่ะเป็นเหมือนกับ ต้นคนผลิตนะคะเป็นต้นน้ำเป็นกลางน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าเดิมเราเขา ค้าขายแล้วยอดเขาซบเซาลง
อืม
มันก็มีผลกระทบมาถึงเราว่าจำนวนการสั่งนะคะหรือว่าการหมุนเวียนของสต็อกที่เราเก็บไว้ให้ก็อาจจะน้อยลงค่ะ
เออๆยอดขายลดไปเยอะไหมครับช่วงโควิดที่ผ่านมา
ก็ถ้ามองตั้งแต่หลังปีโควิดมานี่น่าจะลดลงประมาณ 30% ค่ะ
โอ้โฮหายไปเยอะเหมือนกันนะ
ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ใช่ค่ะ
เออที่หายไปเยอะ30%นี่เราในฐานะเป็นต้นทางกลางทางกลางต้นน้ำกลางน้ำนะแปลว่าปลายน้ำอย่างร้านเบเกอรีเอยโรงงานเอยโอ้โฮจะแปลว่าปิดไปเยอะเลยนะ
ค่ะก็มีส่วนค่ะบางเจ้าเขาก็ขายไม่ดีอะค่ะเขาก็เปลี่ยนอาชีพไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็มันก็มีบ้าง
ครับถ้างั้นณวันนี้เราปรับตัวเองจากเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งจากโควิดก็ดีปัญหาเศรษฐกิจเอยปัญหาอะไรอื่นๆเลยเนี่ยเราปรับตัวยังไงครับเพื่อให้สามารถอยู่ได้แล้วก้าวเดินต่อไปได้
ค่ะก็ด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยแล้วก็ด้วยของจำนวนลูกค้าที่ลดลงอะค่ะ
ครับ
ณตอนนี้เองอะเราก็ต้องคิดต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มันมีความหลากหลายแล้วก็ร่วมสมัยมากขึ้น
อืมๆ
นะคะพยายามเข้าถึงผู้บริโภคให้มากขึ้นนะคะ
ครับ
เช่นออกทางสื่อออนไลน์มากขึ้น แล้วก็ทางโซเชียลอะค่ะเราก็ต้องเริ่มแบบ
อืม
เรียกอะไรอะมีให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ
อาๆต้องออนไลน์ดิลิเวอรีอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ปรับรูปแบบ ใช่ใช่ค่ะก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ได้อะค่ะ
ครับแปลว่าตอนนี้เราต้องอาศัยช่องทางทาง Social Media เยอะขึ้นเฟซบุ๊กเอย
ค่ะ
Shopee ออนไลน์หรือ
ใช่ค่ะ
Lazada หรืออะไรพวกนี้ต้องเข้ามาหมดแล้วเหมือนกันหรือล่าสุด TikTok อย่างงี้ก็ต้องมาแล้วด้วยเหมือนกันว่างั้นไหมครับ
ใช่ ก็มีใช่ค่ะเราก็ต้องมีลงบ้างให้เขาได้รู้จักเราอะค่ะ
ครับแล้วเราทำยังไงครับเข้าไปสื่อสารโดยตรงเลยไปมีคลิปให้เขาดูเลยหรือยังไงครับ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างนั้นค่ะเวลาเรามีกิจกรรมอะไรเช่นเรามีส่วนร่วมกับสังคมในหมู่บ้านปลูกต้นตาลเพิ่ม
อา ครับ
ช่วยกันอนุรักษ์อาชีพนี้หรือว่า
อา
เรานำผลิตภัณฑ์ของเราไปทำสินค้าตัวไหนได้บ้าง
ครับ
นะคะแล้วก็ก็คือสื่อยุคใหม่อะค่ะคนที่เขาจะซื้อเราจะเจอเราได้ก็คือเราก็ต้องหมั่นลงให้มากขึ้นนะคะ
อาแปลว่าเราต้องเริ่มเข้ามาสู่เนื้อหาของการทำคอนเทนต์มากขึ้นแล้วนอกจากวัตถุดิบของเราที่มีดีอยู่แล้วเนี่ยนะมันต้องมีคอนเทนต์เพื่อส่งสารสื่อสารของเราออกไปให้ไปถึงกลุ่มผู้บริโภคให้ได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออพอทำพวกนี้เยอะๆเสียงตอบรับกลับมาเริ่มดีขึ้นด้วยไหมครับ
ก็ค่ะก็เริ่มมีแนวโน้มดีขึ้นค่ะ
ครับ จากเดิมเราอาจจะเป็นเจ้าที่เน้นเรื่องของการขายส่งเป็นหลักตอนนี้เราต้องมาดูเรื่องของการขายเองด้วยไหมขยับสินค้าของเราเองมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ของเราเองมากขึ้นออกไปสู่ตลาดเองมากขึ้นด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องปรับปรุงปรับตัวให้ได้อะค่ะ
ครับตอนนี้เราทำอะไรเพิ่มมากขึ้นครับ
ก็ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์บ้างนะให้ดูให้แบบว่าขนส่งง่ายขึ้น
อืม
ลูกค้าจัดเก็บง่ายขึ้นหรือว่าเวลา ลูกค้าสั่งอะค่ะก็จะมีปรับการส่งจากเดิมเราเคยส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องมีการส่งวันนี้ถึงวันนี้เลยเพื่อให้แบ้บทันใจผู้บริโภคมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ ครับก็คือปรับเรื่องของกระบวนการให้บริการนี่แหละคือวัตถุดิบดีแล้วสินค้าดีแล้วผลิตภัณฑ์ดีแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของการให้บริการ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นช่องทางมีข้อแนะนำอะไรไหมครับสำหรับ
ใช่
ประสบการณ์ที่เราได้เจอมาผลกระทบเอยปัญหาต่างๆเอยอุปสรรคต่างๆเอยเราต้องฝ่าฟันต้องแก้ปัญหาเยอะทีเดียวเหมือนกันผู้ประกอบการอื่นๆที่ประสบปัญหาเดียวกันหรืออาจจะมากกว่าเรามีข้อแนะนำอะไรไหมครับเพื่อที่จะก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ข้ามอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ครับ
ค่ะในส่วนของตัวดิฉันเองก็คือคิดว่าหนึ่งเรื่องของคุณภาพ
อืม
นะคะที่เราทำอ่ะเราจะต้องรักษาแล้วก็คงไว้ให้มันแบบดี นะคะดีไม่ดีดีกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย
อืม
นะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้ามีทางเลือกหลายๆทาง
ครับ
ค่ะแล้วก็ อุปสรรคปัญหาตอนนี้จริงๆแล้วคิดว่าหลายๆธุรกิจนะคะที่เจอปัญหาเดียวกัน
อืมๆ
แต่ความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงที่เราจะต้องทำสินค้าของเราให้ถึงผู้บริโภค กินแล้วก็ประทับใจ
ครับ
เราคิดว่ายังไงก็น่าจะไปต่อได้ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกธุรกิจอะค่ะ
อืมๆ ครับมันต้องเข้มแข็งเนาะคือทุกคนมันล้มได้แหละแต่ล้มแล้วมันต้องลุกให้เร็ว
ใช่ค่ะต้องเข้มแข็ง ค่ะ
เออผลิตภัณฑ์ตอนนี้ของเรามีอะไรบ้างแล้วครับที่พอจะเป็น signature ที่น่าจะได้รับเสียงตอบรับดีครับ
ค่ะถ้าตอนนี้ก็จะเป็นตัวของลูกตาลเชื่อมอะค่ะซึ่งเราก็มีหลายเกรดนะคะเพื่อตอบสนองผู้บริโภคมากขึ้นว่านำสินค้าของเราอะไปทำกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เหมาะสม
อา อา
นะคะแล้วก็เช่นตัวของลูกตาลเชื่อมอะค่ะ
ครับ
ก็จะมีทั้งลูกตาลเชื่อมแบบเนื้อหนึบหน่อยนะคะลูกตาลเชื่อมอ่อนลูกตาลเชื่อม
อืม
เนื้อสับ
อืม
ซึ่งมันก็มีความหลากหลายมากขึ้นที่ผู้บริโภค หรือว่าร้านเบเกอรี่จะเอาไปต่อยอดได้มากขึ้นค่ะ
ครับอันนี้ก็คือตัวที่เรายังต่อยอดได้ต่อเนื่องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็มีเราก็ผลิตเยอะแล้วเราก็มีสต็อกไว้เพียงพอสำหรับให้กับลูกค้าถึงสิ้นปีถึงก่อนถึงฤดูกาลปีหน้า
อืม ครับ ครับพวกนี้อายุการเก็บรักษาจะไว้ได้นานไหมครับเราใช้วัตถุกันเสียไหม
นะคะแล้วก็ รักษาก็ตัวนี้ค่ะถ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีอายุการเก็บ เป็นปีค่ะ
อืมไม่ได้ใช้วัตถุกันเสียหรือว่าใช้ด้วยครับ
อายุการเก็บเขา 1ปี ต้องเก็บแบบ frozen นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าของเรานี่เป็นแบบเหมือนกับจ้างห้องเย็น freeze ไว้เลยเวลาลูกค้าจับ
อาๆ
สั่งมาเราก็ส่งแล้วก็ไปเบิกจากห้องเย็นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อาก็คือมีกระบวนการในการเก็บรักษาแหละแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่วัตถุกันทรงกันเสียอะไรเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอย่างลูกตาลลอยแก้ว
แล้วก็เลือกแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกก็เป็นพวกลูกตาลลอยแก้วที่เราทำเขาเรียกว่า
อา
OEM ที่เรารับจ้างผลิตตามใจลูกค้าค่ะ
อาๆๆ ครับอันนี้เข้ามาเยอะไหมครับ
ค่ะว่าถ้าจะให้
OEM เนี่ย
ก็มีค่ะเราก็ลูกค้าให้เราผลิตแบบไหนอยู่ในน้ำเชื่อมในน้ำตาลสดในอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะผลิตซึ่งอาจจะเป็นไปติดแบรนด์ลูกค้าเขาเองซึ่งมั่นก็จะตอบสนองร้านค้าได้ค่ะ
ครับ อ่า ใช อืม จะบอกว่าลูกตาลลอยแก้วเนี่ยนะครับตามร้านอาหารนี้เป็นที่นิยมเลยนะเหมือนกับเฉาก๊วยเอยอะไรเหล่านี้นะลูกตาลลอยแก้วสละลอยแก้วนี่จะเป็นเขาเรียก
ค่ะ
ขนมหวานที่ยอดนิยมเลยคือ OEM ก็ได้หรือว่าของเราเองก็ทำแบรนด์ของเราเองด้วยใช่ไหมครับคุณบุญรวมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสามารถขยายได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
แปลว่าถ้าคุณผู้ฟังสนใจ อยากจะทดลองบริโภคสั่งไปบริโภคเองหรือว่าจะสั่งไปต่อยอดไปทำเป็นขนมเป็นเบเกอรี่หรือว่าจะไปร้านอาหารที่จะสั่งเพื่อทำเป็น OEM เป็นแบรนด์ยี่ห้อของตัวเองอย่างนี้ก็สามารถติดต่อคุณบุญรวมได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็มีทางเพจนะคะว่าลูกตาลสดขายส่งลูกตาลลอยแก้วชื่นใจค่ะ
อืม
หรือFacebook ก็จะเป็นบ้านขนมไทยชื่นใจ
อ่า
ค่ะ ค่ะหรือไม่ก็ไลน์โดยตรงได้เลยค่ะ
ครับบอกได้ครับ
ที่เบอร์โทร
ครับ ครับ
081-562-0599ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงด้วยแล้วก็เป็นไลน์ด้วย
ใช่ค่ะติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ
นะครับแอดได้ นี่ผม search เข้ามาที่เพจนะครับก็คือเพจ ลูกตาลสดขายส่งลูกตาลลอยแก้วชื่นใจ โอ้อันนี้ก็มีข้อมูลเยอะแยะมีลูกตาลแกงบวชอันนี้ทำได้ด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายค่ะ
คือใช้น้ำกะทิแล้วก็แปรรูปไปเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมยังไม่เคยทานเหมือนกันนะลูกตาลแกงบวชนะอันนี้น่าสนใจ
ลองทำทานค่ะ <laughs> อร่อย
แล้วก็มีเยอะแยะทีเดียวเหมือนกันคุณผู้ฟังถ้าสนใจนี่เข้ามาในเพจก็ได้นะครับก็คือเพจลูกตาลขายส่งลูกตาลลอยแก้วชื่นใจอันนี้ inbox ได้สั่งทานได้อยากได้แบบไหนก็บอกกันหรืออยากจะ OEM หรืออยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างนี้ได้หมดนะครับคุณบุญรวม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับบ้านขนมไทยชื่นใจเพชรบุรีอันนี้เป็น Facebook เนาะ อันนี้ add ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่เพชรบุรีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปทางช่องทางไหนได้บ้างครับตรงหน้าร้าน
หน้าร้านก็เนี่ยโทรมาเบอร์นี้ก่อนก็ได้ค่ะหรือไม่ก็ปักหมุดมาเลยค่ะว่าบ้านขนมไทยชื่นใจ
อยู่ที่บ้านลาดเนาะ
ว่าหมุด บ้านลาดเพชรบุรีค่ะ
อยู่ที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็จริงๆคือ
ค่ะ
search Google ปักหมุดก็น่าจะไปถูกได้ด้วยเหมือนกันเนาะราคาไม่ได้สูงมากใช่ไหมครับคุณบุญรวมครับ
ใช่ค่ะ ไม่สูงค่ะยิ่งเข้ามาพูดคุยกันในร้านในที่หน้าร้านที่บ้านนี่ก็คุยกันได้อย่างชัดเจนค่ะ
เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังถ้าสนใจนะครับผมย้ำเบอร์โทรศัพท์ให้อีกครั้งหนึ่งก็คือ 0815620599
<laughs>
5620599 นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะครับแล้วก็เป็นไลน์ด้วยนะ add ไลน์แล้วก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับหรือถ้าจะสะดวกเข้าทางเพจก็คือลูกตาลสดขายส่งลูกตาลลอยแก้วชื่นใจนะครับ search ปุ๊บขึ้นปั๊บเข้าไปในหน้าเพจก็ได้นะหรือ Facebook ก็คือบ้านขนมไทยชื่นใจเพชรบุรีนะครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจนะคุณบุญรวมนะแล้วก็ให้ขยับขยายโอท็อป5ดาวยังไงก็ไปได้อยู่แล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อยอดกันนะครับขยับขยายกันต่อเนื่องให้กำลังใจกันครับขอบคุณมากๆครับคุณบุญรวมครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบุญรวมทองดีครับเจ้าของร้านบ้านขนมไทยชื่นใจจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็เอามาฝากคุณผู้ฟังครับนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต่อยอดจากภูมิปัญญาวัฒนธรรมของพื้นถิ่นแล้วก็ไปได้ไกลทีเดียวเหมือนกันครับมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ